The Shock Music Award 2017 Present by Full Moon Drug 7.5%เติมความเข้มให้กับชีวิต
เราจะมาติดตามกันต่อกับเรื่องของคุณหนิงฮะ คุณหนิงบอกว่ามีประสบการณ์หนึ่งที่เจอด้วยตัวเองด้วยครับ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนเหมือนกันแหละฮะ เมื่อกี้ก็โรงเรียนนะฮะ เรื่องนี้ก็โรงเรียนฮะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนนะฮะที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ เวลามันไล่เลี่ยกันมากเลยฮะ สายของน้องคอปเมื่อกี้นี้ก็บอกว่าประมาณ 15 ปี สายของคุณหนิง เรื่องของคุณริน ก็บอกว่า 15 ปีที่ผ่านมาเหมือนกัน และตอนนี้คุณหนิงอยู่กับเราที่นี่ครับ สวัสดีครับหนิงครับ
สวัสดีครับพี่ป๋อง
อ่าฮะเดี๋ยวนะผมหนิงนี่มันน่าจะเป็นชื่อผู้หญิง อันนี้หนิงหนิงเป็นชื่อผู้ชายนะ แต่ว่าอย่างพี่หนิงพี่หนิงนิรุตนี่ก็ชื่อก็ผู้ชายเหมือนกันนะฮะนะฮะ
ครับผม ก็เราเคยคุยกันแล้วครับครั้งหนึ่ง
จริงป่ะฮะนานหรือยังครับ
ก็ที่คุยเรื่องโรงแรมที่จันทบุรีนะ
โรงแรมที่จันทบุรีนะครับ แต่วันนี้เรามาคุยถึงเรื่องของคุณรินนะฮะ ประสบการณ์เมื่อกี้เนี่ยพอย้อนไปดูข้อมูล
ครับผม
<coughs> มันใกล้กับของคอปมากเลยคือโรงเรียนเหมือนกัน เวลา 15 ปีเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าคนละจังหวัดเมื่อกี้กรุงเทพอันนี้ร้อยเอ็ด
ครับผม
นะฮะ
อันนี้
เรื่องของคุณหนิงนี่เป็นยังไงครับ
คือถ้าจริงๆอะผมแทบจะลืมไปแล้วนะพอดี
อืม
เรื่องนี้ผมเข้าไป เจอเพื่อน
ครับ
พอดีเพื่อนคนนี้เขาป่วยที่โรงพยาบาลแถวลาซาน
อืม อืม
ได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมเขา
ครับ
แล้วทีนี้เพื่อนเขาทักเข้ามาว่าเฮ้ยเมื่อเรื่อง15 ปีก่อนเองยังพอจำได้ไหม
อืม
อ่ะข้าฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นนี่แล้ว
เหรออ้าว
แล้วทีนี้ผมก็เลยนึกได้ที่จริงผมอยากลืมมากเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก
อืม ครับ เหรอเออ
นะครับ ผมอยากจะลืมมันไปด้วยซ้ำแต่พอดีเพื่อนพูดมาก็เลยอ่ะ
ครับ อืม
ลองมาเล่าประสบการณ์ให้พี่ป๋องฟังดูว่าเป็นยังไง
อ้าวอ้าวอ้าวอยากฟังอยากฟังอืม
นะครับผม ก็คือเริ่มต้นคือช่วงนี้นะครับผมตอนนั้นผมอยู่ปี
ครับ
2นะครับอยู่มหาลัยแล้วทีนี้ทางมหาลัยมีกิจกรรมนะครับ
อืม
ว่าจะจับออกไปพัฒนา
อืม
โรงเรียนตามชนบทต่างแดน
ครับ
ก็ให้นักเรียนเสนอว่ามาว่าพื้นที่โรงเรียนที่ไหนที่ตัวเองเคยศึกษา
อืม อืม
ที่กันดาร นะครับ
ครับ
เข้าข่ายโรงเรียนก็จะจัดเข้าไป
อืม
และทีนี้ก็เป็นทางเพื่อนผมนะครับที่ชื่อเต้ยคือเสนอโรงเรียนหมู่บ้านของเขาอยู่ณตำบลหนึ่ง
อืม ครับ
บอกชื่ออำเภอได้ไหมครับพี่ป๋องหรือยังไง
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อำเภอจังหารฮะ
อืม
อำเภอจังหาร
ครับ
ก็เลยตัวอำเภอมานิดนึงนะครับคือตอนนั้นผมจำได้ว่าขึ้นรถเมื่อวันที่1 ธันวาคม
อืม
ขึ้นรถออกประมาณ 6 โมงเช้า
ครับ
ก็นั่งรถประมาณสักถึงประมาณสักบ่าย 2บ่าย 3มาถึงตรง
อืม
ตัวหมู่บ้านเนี้ย
ครับ
คือหมู่บ้านเนี้ย ถ้าออกจากเส้นถนนจังหารกาฬสินธุ์เนี่ย
อืม
จะเข้าไปหมู่บ้านประมาณ3 กิโล
ครับ
นะครับผม เข้าไปในหมู่บ้านเสร็จปุ๊บนะครับ ทีแรกรถบัสจอดจุดแรกผมนึกว่าตรงนั้นจะให้พวกผมลงเก็บของลงไปที่พักแต่ไม่ใช่
อืม อือฮึ
นะครับ ทางอาจารย์ที่ปรึกษาเลยบอกว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงโรงเรียนของเราอยู่ข้างหน้า
อืม อืม
ให้ทางคือที่ไปนี่คือมีวิศวกรรม2วิศวะนะครับคือวิศวกรรมไฟฟ้าส่วนผมโยธา
ครับ อื มๆๆ
ไฟฟ้าเนี่ยเจ้าเต้ยนะครับคนที่บอกที่แรกเขาเอาพักพวกเขาเข้าไปพักที่บ้านเขาหมดเลยแต่พวกผมต้องไปพักที่โรงเรียน
ครับ อ้อ ครับ
ที่ห่างจากหมู่บ้านไปประมาณสัก1 กิโล
ก็ไม่ไกลอืม
นะครับ ก็ไม่ไกล
อืม
ก็คือเข้าไปเสร็จปุ๊บพี่ป๋อง
อืม
สุดหมู่บ้านซ้ายมือสุดคือวัด
ครับ
นะครับผม ขวามือสุดคือหนองน้ำ
อืม
ถัดไปอีกนิดหน่อยคือวัดป่า
อือฮึ
และก็อีกนิดนึงก็คือโรงเรียนที่ว่าโรงเรียนเป็นโรงเรียนขยายโอกาส
โอ้ เดี๋ยวนะเป็นโรงเรียนที่อยู่ลึกสุดเลยสิ
ลึกสุดเลยครับพอเลยไปนิดนึงคือเป็นแม่น้ำชี
โอ้โฮ เหรออุ๊ย
ครับผม
อืม
และก็โรงเรียนเนี่ยตั้งขึ้นมาปุ๊บข้างหลังเป็นป่าหมด
ครับ
นะครับผม ก็บรรยากาศเข้าไปปุ๊บก็ผอ.
อืม
ตอนนั้นสักประมาณสัก บ่าย 3 บ่าย
อืม
4 โมงผอ.แล้วก็นักเรียนเขาก็
ครับ
รอต้อนรับอยู่
อืม
นะครับผมก็มีชุดพวกคณะครูนักเรียนมัธยม
อืม ครับ
คือโรงเรียนบอกเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับ
อืม
คือมีชั้นม.1 ถึงม.6 นะครับ
มีม.1 ถึงม .6 แค่นั้น
ใช่ครับแค่นั้นก็ประมาณนักเรียนก็ประมาณ100-200ประมาณเนี้ยถ้าผมนับไม่ผิด
อืม อือฮึครับ อืม
นะครับ ก็ทีนี้ทางคณะครูก็กล่าวต้อนรับอะไรเรียบร้อย
อืม
นะครับ ก็อาจารย์ทางผอ.เขาก็ให้พันลง
อืม
นำทีมพวกผมไปที่บ้านพัก
ครับ
คือบ้านพักนี่อยู่ทางทิศตะวันออก
อืม
นะครับพี่ป๋อง เดินจากซี่เสาธงไปประมาณ500 เมตรได้ไม่ถึง 500 เมตร
อืม ครับ
50 เมตรได้นะครับผม
อา
จะเป็นบ้านพักบ้านพักนี่จะมีทั้งหมดที่ผมเห็นนะ
อือฮึ
มีทั้งหมด9หลังนะครับผม
9 หลังเป็นบ้านพักแยกเดี่ยวไหมหรือว่าบ้านพักติดกัน
9หลัง แยกเดี่ยวเป็นบ้านเดียวครับบ้านเดียวห่างกันประมาณสัก
อืมๆ
10-20 เมตรนะครับ
ครับ
ก็3หลังแรก
อืม
นะครับติดห้องน้ำโรงเรียนเนี่ยก็คือ
ครับ
ฝั่งตรงติดป่านี่ก็เป็นพวกกลุ่มพัก
อืมเป็นไรนะ
ส่วน3เป็นที่พวกผมพักนะครับผม
อา
ก็แบ่งกันคนละ30คน
ครับ
ก็มันไปทั้งหมด30คนแบ่งกันคนละ 10ก็แยกกันไปพักคนละ10บ้านคนละ10มี3หลังเนาะพี่ป๋องเนาะ
อืม อืมครับ
และทีนี้ เสร็จปั๊บถ้าเลยทวีก็เป็นบ้านที่อาจารย์พัก
อืม
คือมีอาจารย์พักอยู่นะครับพี่ป๋อง
ครับ
โรงเรียนนี้มีอาจารย์พักด้วย คือวันแรกก็คือหลังจากได้เก็บข้าวของอะไรปุ๊บทานข้าวทานอะไรเสร็จปุ๊บก็ไม่มีอะไร
อื มๆ อือฮึ
นะครับผม แต่พอถึงวันที่สอง เนี่ยก็คือประมาณสัก6 โมงเช้า
อ้อ
6 โมงเช้าผมก็ตื่นมารับประทานอาหารกันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บพอดีมี
ครับ
คือแกเป็นแม่บ้านอาจจะเป็นเมียของภารโรง
อืม
นะครับผมไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่าแกชื่ออะไรมันนานละ
ครับ
แกบอกว่าเมื่อคืนหนุ่มฝันดีไหม
อืม
อ่ะ เจออะไรบ้างปะ
อ้าว <chuckles>
อ้าว
เออ
ผมก็มองหน้ากันละ
เออๆ
ไม่มีอะไรป้าพวกผมไม่ได้เจออะไรเลยกลับฝันดีเลย
ครับ อืมๆ
อ๋อป้าก็ถามเฉยๆหรอกไม่มีอะไร
อืมครับ
ฮะ พอเสร็จปุ๊บ ไปประชุมรวมกันกับพวกคณะครูอาจารย์
อืมๆครับ
กับพวกที่ว่าวิศวะก็มาสมทบที่วิศวะไฟฟ้านะครับกลับมาจากหมู่บ้านก็มาสมทบที่โรงเรียนนี้
อืม ครับ
อาจารย์ก็แบ่งงานออก ก็คือให้พวกไฟฟ้าเนี่ยซ่อมระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียนให้หมด
อืม ครับ
ส่วนพวกผม ได้ทำ shop
อืม
โรงเรียน shop ก่อสร้าง
อือฮึ
ทางผอ.บอกว่า shop เนี้ย ปิดไป2 ปีแล้ว
ครับ
และทีนี้อาจารย์ที่สอนน่ะ เขาได้ย้ายจากตรงนี้ไปสอนที่อื่นเลยก็ไม่มีอาจารย์มาแทนและจะมีกำลังจะมีอาจารย์เข้ามา
อืม ครับ เออ
ก็คือรบกวนหน่อยว่าให้ทางพวกผมเนี่ยทำความสะอาดทาสีใหม่อะไรพวกนี้นะครับผม
อา อือ ฮึๆๆ
ซึ่ง shop ตัวเนี้ยอยู่ทางทิศตะวันตกของโรงเรียน
ครับ อา
ต้องเดินผ่านสามอาคารโรงเรียนแล้วก็ห้องน้ำ
ครับ
แล้วก็ค่อยถึง shop
อืม
และหลังจาก shop คือเป็นป่า
อือฮึ
นะครับ พอเดินไปพอได้รับมอบหมายปุ๊บก็แยกย้ายกันไป
อืม
ทางพวกผมก็มีประมาณสัก30 คนก็แบ่งกันมา
ครับ
ก็แบ่งทีมกันว่าเฮ้ยดูแล้ว shop เนี่ยดูแปลนเนี่ย shop มันเป็นโรงเดียวแต่มันมี2
อืมๆๆ
ห้องก็แบ่งกันนะครับ
อืม
แต่พอคุยไปสักปั๊บภารโรง เดินมาถึงห้องน้ำตรงริมสุด
อืม ครับ
ยื่นกุญแจให้พวกผมบอกว่าลุงปวดท้อง
อืม อืม
ไม่ไป
ครับ
พวกผมก็เลยได้เดินไปเปิดประตูเอง
อา
แกบอกว่ากุญแจลูกนี้ลูกนี้นะแต่แกไม่ไป
อืม อืม
นะครับผม ก็คือเข้าไปปุ๊บพี่ป๋องเชื่อไหมพอเสียบกุญแจเข้าไปก็นั้นยังไม่บิดนะครับ
ครับ อืม อืม
แค่เสียบยังไม่บิด กุญแจเด้งทั้งสองอัน
เด้งเลยเหรอ
เด้งออกครับผม
<chuckles> เออ
กุญแจเด้งออกเสร็จปุ๊บแล้วก็เปิดประตูออก
ครับ อืม
ประตูนี่มันเป็นประตูหน้าถังนะครับพี่ป๋องเห็นตามร้านไหม เป็นแบบประตูบานดึงขึ้นดึงลงอ่ะ
อาพอนึกออกครับ
นะครับ พอเปิดปุ๊บผมจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเพื่อนผมอีก15
อืม
คน จะอยู่ฝั่งขวามือ
อืม
ของผมเนี่ยฝั่งซ้ายมือจะเป็น แยกออกไปจะเป็นพวก มองเข้าไปจะเป็นเบาะสำหรับที่เขาเล่นพละ
อืม ครับ
เบาะเล่นพวกยิมนาสติกแล้วก็มีพวกกระบี่กระบองนะพี่ป๋อง
อืมๆๆครับ
มีโต๊ะปิงปอง ส่วนหนึ่งและอีกซีกหนึ่งจะเป็นเครื่องดนตรีไทยเก่าๆพี่ป๋อง
อาๆๆ
เครื่องดนตรีไทยเก่าๆมีพวกอังกะลุงมีพวกระนาดมีพวกโปงลางอะไรพวกเนี้ย
ครับอื มๆๆๆ
หยักไย่ขึ้นเต็มเลย
ครับ
นะครับ ส่วนฝั่งเพื่อนผมอีกฝั่งหนึ่งที่เปิดเข้าไป
อืม
ก็จะมีพวกโต๊ะแล้วก็เครื่องตะไบพวกอะไรพวกนี้แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ช่างต่างๆนะ
อืม ครับ อืม
ที่ไม่ใช้งาน หยักไย่ขึ้นเต็มแล้วแปลกอย่างนึงก็คือมันมีผ้า
ผ้าอะไร
สีมันจะบอกว่าสีขาวก็ไม่ใช่พี่ป๋อง
อา
มันเป็นสีเหมือนสีครีม
ครับ
เหมือนมันนานแล้วพี่ป๋อง
อืม
และสีตรงนั้นมันมีสีแดง แกลมเหมือนสีน้ำหมากอะอยู่ที่ตัวผ้าด้วย
อื มๆๆครับ
อ่ะก็ไม่ได้อะไรมากมายก็คือว่าโอเคแยกย้ายคือประชุมกันก่อนว่าอ่ะอย่างนี้รื้อของออกมาให้หมดทำความสะอาด
อืม อืม
เอาน้ำล้างให้หมดแล้วค่อยทาสีใหม่
ครับ เออๆ
ก็คือวันแรกรื้อของรื้ออะไรกันมาแต่แปลกอย่างนึง
อืม
ไม่มีครูอาจารย์มาหาพวกผมเลย
คือปล่อยเราเลย
อาจารย์ปล่อยพวกผมเลย
อืม
ไม่ได้บอกว่าจุดนี้เอาไว้ไปย้ายตรงนั้นจุดนี้ไม่มี
อาๆ ครับ
เด็กนักเรียนที่เอาน้ำมาให้พี่ป๋อง
เออ
ยืนอยู่แค่สุดมุมห้องน้ำไม่กล้าเดินเข้ามา
ครับ อา
พวกผมต้องเดินเข้าไปเอา
อืม
นะครับก็เดินไม่ได้อะไรมากมายก็อ่ะไม่เป็นไรเขาคงหนักมั้งเขาไม่คิดอะไรมากมาย
อืมๆๆ
แล้วทีนี้ก็รื้อของออกมาเสร็จปุ๊บเรียบร้อยก็เลยต่อสายน้ำให้ต่อสายน้ำเข้ามาฉีดล้างก่อนเพราะอยากแย่มันเยอะทำความสะอาดใหม่
อืม ครับ อา
นะครับ แล้วทีนี้พอฉีดน้ำไปสักพักหนึ่งสายน้ำเกิดหลุดทั้งสองอันพี่ป๋อง
อืม ครับ
แล้วทีนี้ก็เลยให้เพื่อนคนหนึ่งอาสาไป
อืม
ให้ไปเสียบสายน้ำใหม่
อืม
เพื่อนคนนี้คนที่ป่วยเนี่ยคนที่ป่วยที่บอกว่าจำเรื่อง15
ครับ
ปีได้ไหมเนี่ยเขาชื่อชัย
อืม อืม
นะฮะ ชัยนี่ก็วิ่ง ไปเสียบเอาสายเสียบน้ำใหม่
อืม
พวกผมก็ทำน้ำการต่อก็ฉีดน้ำเลยลืมไปว่าไอ้ชัยเป็นยังไม่กลับมา
อืม
คือหลังจากช็อปไปเนี่ยจะเป็นสวนป่าเราเรียกสวนป่า
ครับ อืม
แล้วก็จะมี โต๊ะไม้อ่อนวางแล้วก็มีฐานที่ว่า
อืม
สำหรับใส่พวกก๊อกน้ำอะไรพวกเนี้ย
ครับ
นะครับที่เขาต่อมาอยู่ใกล้ๆสุด
อืม
แต่พวกผมไม่ได้อะไรเลยว่าเพราะมันคนมันเยอะ
อืม
ไม่ได้ลึกว่าไอ้ชัยมาหรือยัง
ครับ
พอล้างน้ำอะไรเสร็จปุ๊บมันต้องปล่อยให้แห้งเพราะประมาณสัก 5 โมงเย็นแล้ว
อืม
ก็จะเลยกลับ ไปทานข้าวทานปลากัน
ครับ
เตรียมตัวจะไปอาบน้ำ
อืม
แล้วเดินออกมาเสร็จปุ๊บผมก็อีกกับเพื่อน3 คนเดินดูสุดท้ายเพื่อน
อือฮึ
คราวนี้ไอ้ชัยวิ่งออกมาจากป่า
อืม
ผมว่าเอ้ามึงไปไหนมา
อืม
อ๋อ พอดีกูเจอสาวเว้ย
อา
สาวที่ไหนน้องนักศึกษาฝึกงานเนี่ยที่มาฝึกงานเนี่ย
อืมๆ อืม
คนไหนวะมันมีอยู่4 คนแล้วคนไหนวะ
อืม
ไม่ได้อยู่ใน4 คนนี้ น้องคนนี้เขาบอกว่าวันเนี้ย เขาหยุด
อืม
พอดีพี่ชายเขาเนี่ย ไปอบรมที่ต่างจังหวัดพี่ชายเขาเป็นครูช่าง อยู่ที่เนี่ยนะ
อืม ครับ
เอ๊ะ ครูช่างที่ไหนครูช่างผอ.บอกว่าย้ายไปแล้ว
เออ เออ
เฮ้ย มีครูช่างอีกคนนึงที่อยู่นี่อ่ะครูไม่เป็นไรเฮ้ยไปอาบน้ำดิไปอาบน้ำช่างมันเถอะ
อืมๆ
คือนี่จุดสงสัยจุดที่หนึ่งละ
ครับอืม
นะครับผม พอมาวันนั้นปุ๊บทางโรงเรียนก็จัดเลี้ยงพวกผมอยู่ที่ตึกอาคาร2ใต้ถุนจะเป็นตึก
อืม อือฮึ
จัดเลี้ยง ก็มีเหล้ายาปลาปิ้งนิดนึงนะพี่ป๋องนะ
ครับ
ก็ทานกันเสร็จปุ๊บ ประมาณสัก 2 ทุ่มไอ้ชัยนี่หายอีกรอบหนึ่ง
อืม
หายอีกรอบหนึ่งหายอีกรอบหนึ่งโดยที่ว่าพวกผมก็ไม่รู้ว่ามันไปไหน
อืม
แล้วทีนี้พอถึงเวลานอนครับพี่ป๋องประมาณสัก
ครับ
4 ทุ่มเสร็จจากกิจกรรมอะไรพวกนี้
อาๆ
4 ทุ่มไอ้ชัยวิ่งเข้ามา
เออ
มาพักก็บอกว่าไปไหนมาขอกูไปคุยกับเพื่อนเขา
อืม อืม
พอดีท้องเขาพักเลยจากที่เราไปเนี่ย
ครับ เออ
บ้านมันมี3 หลังเขาอยู่หลังที่2
อืม
เอ๊ะมันมีแต่ป่าหญ้านะเว้ย
เออ
มันมีบ้านคนไปยังมองเนี่ยมึงมาโผล่หน้าต่างมาดู
อืม อืม
พอบ้านพักมันเป็น2 ชั้นนะพี่ป๋องพวกผมนอนอยู่ห้องนึง
ครับ อืม
ก็โผล่มาก็เห็นไฟในบ้านหลังที่2จริงๆแต่ว่า2 หลังแรกไม่เห็น
อืม อืม
นะครับ แล้วทีนี้ประมาณสัก 4 ทุ่ม
อืม
ผมปวดฉี่
อา
4 ทุ่มปวดฉี่ก็อดกั้นไว้ แต่มันไม่ไหวจริง
อืม
มาดูรายการอีกทีนึงคือเราไปแป๊บนึงมันเที่ยงคืนแล้วผมก็รีบลงมา
ครับ เออ
พอรีบลงมาเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บแล้วเพื่อนผมอีก3 คนก็ตามลงมาด้วย
อืมอืม
ผมมันปวดเยี่ยวก็แล้วมันเยี่ยวยังไม่เสร็จก็บอกเฮ้ยมึงออกไปเยี่ยวข้างนอกก่อน
อืมอืม ครับ
พอเยี่ยวสักพักหนึ่งผมได้ยินเพื่อนผมมันคุยกับใครอยู่ข้างนอก
อืม
3 คนนั้น แต่ผมเลยมองไปมันจะเป็นช่องลมนะพี่บอง
ครับ
พอมองไปเปิดเสร็จปุ๊บจะเห็นเป็นรูปคน
อา
เป็นคนเลยพี่บองเป็นอาจารย์นี่แหละใส่ชุดสีน้ำตาลน่ะชุด
อา อา ครับ
เครื่องแบบครู และแกเหมือนแกถือกระเป๋าลากเครื่องบินนะจ๊ะไอ้กระเป๋าเครื่องบินน่ะกระเป๋าที่เขาลากในสนามบินนะพี่ป๋องกระเป๋าสีแดงใหญ่ๆ
อืม ครับ อืมๆ
เพื่อนผมมาถามว่าอาจารย์มาจากไหน
อืม
อ๋อ ไม่ต้องรู้หรอกพวกเธอไม่ต้องรู้แต่บอกเพื่อนเธอที่ชื่อพงษ์นะห้ามยุ่งกับลิน
ครับ อา บอกว่าชื่อพงษ์เพื่อนเราในกลุ่ม
ใช่ครับห้ามมายุ่งกับลิน
อา อา
ผมก็เห็นเรื่องเห็นเขาคุยกัน แล้วเขาก็เดินลากกระเป๋าไปเลยไปแล้ว
เออ ครับ อืมๆ
ที่แปลกใจคืออะไรหมาที่ถ้าเห็นคนก่อนมันจะเห่าใช่ไหมพี่ป๋อง
ครับ อา
หมาที่อาจารย์ที่ว่าบ้านข้างเขาเลี้ยงแต่มันไม่เห่ามันหอนเลย
ๆครับ เออ เออ
มันหอนเลยแล้วทีนี้ เวลามองเนี่ยผมก็มองเป็นอาจจะเป็นเพราะว่า มันแคบแต่ว่าผมมองว่าแกเดินเร็วมาก
เออ ครับ
หายไปเร็วมาก
อืม
แล้วเพื่อนผมก็เข้ามาผมว่าให้ใครวะ
อืมๆครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นพี่ชายของผู้หญิงคนนี้
อื มๆๆ
ไอ้ธงไปจีบน้องเขาหรือเปล่า
ครับ
กูก็ไม่รู้กูเห็นมันพูดคุยกับกูจนช่วงหัวค่ำว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ว่าชื่อลิน
อืมครับ
ที่มันไปจีบด้วยเขาบอกมาเตือนว่าเขาอย่าไปยุ่งกับเขา
เออ
เอ้าเหรอ และทีนี้พอเช้าวันต่อมาพี่ป๋อง
ครับ
แม่บ้านคนเดิมอีก
อืมๆ
เจอของดีหรือยัง
อืม
ได้หวยหรือยัง
อืม
ผมว่า ป้า
ครับ
ของดีอะไรครับมันไม่มีอะไรพวกผมก็ไม่มีอะไร
อ้อ อ้อ
มันอะไรป้าพูดให้ผมฟังได้ป้า
เออเออ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่เจอก็ดีแล้วไม่มีอะไรก
ครับอืม
็ เหมือนเดิม ก็ยิ้มยิ้มเหมือนเดิมพอเสร็จข้าวเสร็จปุ๊บพวกผมก็ไปทำงานกันต่อ
อืม อืม
แต่ทีนี้ทาสีเสร็จประมาณสักบ่ายสามพี่ป๋อง
ครับ
ทาสีเสร็จประมาณสักบ่ายสามแล้วก็มองขึ้นไปมันเป็นฝ้าที่มันแขวนอยู่
อา อา
มันทะลุออกมากะว่าจะเปลี่ยนให้พวกโรงเรียนทางโรงเรียนเขา
ครับ
แต่ทีนี้บันไดลิงมันไม่มีไงพี่ป๋อง
อืม
ก็เลย ไปเอาโต๊ะครูอะที่อยู่ตรงนั้น
อืม อืม ครับ
มาต่อกันเพื่อจะให้มันสูงขึ้นไปเปลี่ยนฝ้า
อืมอืม
จังหวะที่ยกโต๊ะไอ้พี่ป๋องมันก้าวพลาดเนาะมันเป็นสองชั้น
ครับ อ้อ
มันก้าวพลาดแล้วทีนี้โต๊ะมันตะแคงพี่ป๋อง
อืม
ตะแคงมาปุ๊บไดอารี่ที่อยู่ในลิ้นชักมันไหลออกมา
อืม อืม
มันเป็นรูปของครูคนเมื่อคืน
ครูที่เราเห็นเมื่อคืน
ใช่ครับที่เห็นเมื่อคืน
ที่ลากกระเป๋าอะนะ
ที่ลากกระเป๋าครับผม
อาๆ
กับผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ที่ถ่ายรูปกันแล้วก็เป็นบันทึกเหมือนบันทึกรักอะไรสักอย่างนี่ป๋องเป็นไดอารี่สักอย่าง
อาๆๆ ครับ
มีรูปอยู่สองรูปสามรูปนี่แหละ
อืม
นั่งตักแล้วก็ดูกัน
หืออืม
นั่งตักแล้วก็นั่งนั้น แล้วทีนี้ผมจะถือรูปไปหาไอ้พงษ์
อา
แต่ทีนี้ไม่เจอไอ้พงษ์ละ
ครับ
ไม่เจอไอ้พงษ์ไม่รู้ว่าไปไหน
อา
นะครับ ผมเฮ้ย มึงดูช่วยกูเดี๋ยวมึงอาจารย์เมื่อคืนไหม
อืมอืมๆๆ
เออใช่
ครับ
ผมไม่เอ่ยชื่อได้ไหมครับแต่มันมีชื่อที่ติดอยู่
เอ่อ ไม่ต้องบอกก็แล้วกันอืม
โอเค แล้วทีนี้ก็คือว่าผมก็สงสัยกันแล้วว่าตกลงมันน้องหรือมันอะไร
อืม ครับ เออ
ทำไมต้องหึงหวงขนาดนั้นอาจจะเป็นแฟนเขาหรือเปล่าแต่ไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยนะพี่ป๋อง
ๆครับ อืม อืม
ก็คือกลัวว่าเพื่อนเราเนี่ยจะไปยุ่งกับเมียเขาหรือเปล่า
น่ะเออๆๆๆ
นี่ความคิด นะฮะ
อืม
พี่ป๋อง แล้วทีนี้ประมาณสัก6 โมงลุงเพชรที่เป็นภารโรงนะครับผม
ครับ อืม
วิ่งมาเลย
ครับ
วิ่งมาจากตรงมุมข้างหน้าที่เขาตัดหญ้าอยู่
อา
แกบอกว่าเพื่อนกลับมาหรือยัง
ครับ
เพื่อนกลับมาหรือยังแล้วเพื่อนกลับมาหรือยัง
อืม
ใครเพื่อนที่เดินไปนู่นอยู่บ้านพักครูบ้านร้างนู่น
อืม อืม
เอ้า เพื่อนผมเดินไปเออใช่ยังไม่กลับมาใช่ไหม
อา
ถ้างั้นรีบเลย
ครับ
รีบเลยแล้วทีนี้พวกผมก็วิ่งกันไป
หมายถึงพงหมายถึงพงอืมอือๆ
ผมนึกว่ามันมีเมียนะ พง ผมหมายถึงพงครับใช่ครับ อันนี้วิ่งไป
อืม
เสร็จปุ๊บ ไปเจอลักษณะที่ว่า บ้านหลังที่สองพี่ป๋อง
ครับอืมๆอา
หญ้าคาขึ้นเต็มเลย เปิดเข้าไปเสร็จปุ๊บ
ครับ
เปิดประตูเข้าไปประตูบ้านประตูไม้นะพี่ป๋อง
อืม อืม
เข้าไปเร็วบ้านก็ เข้าไปยากเลยนะมันไม่รู้มันเข้าไปได้ไง
ครับ
ไปเจอบันดอนอยู่ตรงบันไดขั้นแรกอะพี่ป๋อง
เจอพงนอนอยู่ตรงบันไดขั้นแรกสลบอยู่
นอนสลบอยู่ ใช่ครับผม
อืมๆ
แล้วทีนี้ มาดูรอยตามรอยนึกว่ามันโดนงูกุมงูกัดไม่ใช่ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
อืมครับ
ก็หามันก็มาแบกมันก็
อืม
มาที่บ้านพักและทีนี้อาจารย์ที่ปรึกษาพวกผมมาพอดี
ครับ
แกก็กะว่าจะโทรเรียก กู้ภัยแต่ทีนี้
อืม ครับ
มีอาจารย์คนหนึ่งที่พักอยู่ตรงนี้
อืม
แกถามว่า น้องที่ตอนน้องทำความสะอาดน่ะน้องเห็นผ้ายันไหม
อืม อืม
ผมก็ผ้ายันอะไรผมยังไม่เห็นผมยังไม่ผมว่าผมไม่เห็นผมไม่เห็น
อืมอืม ครับ
ไม่เห็นไม่มี
อืม
มันต้องมีดิ มันต้องมี
อืม
แล้วทีนี้อาจารย์ว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะอาจารย์ก็วิ่งไปบ้านแก
อือฮึๆ
แกไปหยิบขวดน้ำเหมือนขวดอะไรสักอย่างหนึ่งแกมาเทราด
ครับ ครับ
เพื่อนผมที่สลบอยู่
อืม
พอมันฟื้นขึ้นมาพี่ป๋อง
อืม
เหมือนคนเสียสติอะพี่ป๋องร้องไห้พนมมืออย่างเดียว
จริงเหรอ เฮ้ย อืมๆ
ร้องไห้แล้วพนมมืออย่างเดียว
เออเออ
บอกว่ายอมพอแล้วผมไม่เอาแล้วผมไม่ยุ่งแล้วพอแล้วผมไม่ยุ่ง
ครับครับเออๆ
แล้วทุกคนพยายามเรียกมันว่าเป็นอะไรเป็นอะไรค่อยๆคุยค่อยๆคุย
อา
ค่อยๆคุยกันมีอะไร
ๆครับ
มันก็ไม่คุยมันก็สักพักหนึ่งให้มันทำจิตใจ
อืม อืม
อาจารย์ไทยว่าเอาอย่างนี้ ไปดูผ้ายันก่อนดิอยู่ที่ไหน
อา อา
อยู่ดีๆเจ้าพวงที่มันเสียสติมันพูดขึ้นมาเลย
ครับ
ผมเป็นคนเอาไปทิ้งเอง
ต้องเป็นผ้าผืนนั้นแน่เลยอะ
ใช่อะพี่ป๋องน่าเป็นผ้าผืนนั้นน่ะใช่นะฮะ
ใช่เปล่า ผ้าผืนนั้นเปล่าไอ้ที่ว่าเป็นผ้าสีขาวแล้วเหมือนกับมีรอยสีน้ำหมาก
ใช่ครับผม เหมือนอะไรที่เขาเขียนไว้อ่ะพี่ป๋องผมน่าจะเป็นนั้น
อาๆอา อา
น่าเป็นผ้าแบบนั้นแหละ
อา
แล้วทีนี้มันก็เล่าให้พวกผมฟังว่ามันเจออะไร
อา
สิ่งที่มันเจอ
ครับ
ก็คือมันบอกว่าวันแรกที่มันไปเจอน่ะคือว่าผู้หญิงเนี่ยบอกมานั่งคือมันกำลังเอาสายเข้าเสียบอยู่พี่ป๋องเสียบแล้วทีนี้ก็กำลังขันที่ตัวรัดสายนะ
อืมๆ ครับ ครับ
แล้วผู้หญิงบอกว่าขอบคุณนะคะที่ช่วย
เออๆ
ให้ออกจากที่นี่
เหรออืม
และเขามันก็นั่งคุยกับผู้หญิงคนนี้
อืม
ผู้หญิงคนนี้หน้าตาดีมากเลยพี่ป๋องที่มันพูด
ครับ เออ
แล้วผมก็เอารูปที่ว่าให้เพื่อนวิ่งไปที่ต้นหูกวางที่ว่าตรงช็อปนะที่ว่ารูปเขาเสียบไว้อยู่
อา ครับ อา
ไปวิ่งเอามาให้มันดูคนนี้ใช่ไหม
อา เออ
มันว่าใช่
โอ้โฮ รูปที่บอกว่าได้มาจากไดอารีอะนะ
ใช่ครับผม
อันนั้นเปล่าที่ว่าถ่ายกับผู้ชายคนหนึ่งอะนะ
อันนั้นเลยครับพี่ผม ถ่ายกับอาจารย์ที่ว่ามาเตือนเพื่อนผมบอกว่าอย่ามายุ่ง
ที่ อา ที่ลากกระเป๋าอะนะอืมอืม
ใช่ครับมันว่าสองคนเนี่ยที่มันเจอ
เออๆๆ
ก็คือมันนัดกันว่าวันเนี้ยประมาณบ่าย
ครับ
3จะมาคุยว่ามา
อา
ขอคุยอะไรทั้งแต่ก่อนนี้เทคโนโลยีมันไม่เยอะขนาดนี้นะพี่ป๋อง
อาๆครับอืมๆ
โทรศัพท์ก็โนเกีย 3310ก็คุยแบบว่าขอเบอร์โทรอะไรพวกนี้จะไปคุยว่าอีกวันหน้าวันพรุ่งนี้เราจะกลับแล้วกะว่าจะไปขอเบอร์
ครับอืม อา ครับ อืม
แต่ไปเจอเสียงผู้หญิงกรีดร้อง
อา
เสียงผู้หญิงกรีดร้อง
ครับ
และทีนี้มันรีบวิ่งมันตกใจว่าน้องเป็นอะไรแต่ที่ว่าบ้านมันเข้าไปคือมันไม่มีอะไรเลยคือโล่งเหมือนบ้านคนธรรมดา
เออ อืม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 
พอเปิดเข้าไปปุ๊บมันตกใจเพราะมันเปิดประตูเข้าไปเสร็จปุ๊บพอมันแหงนหน้าขึ้นไปมองที่ชั้นบันไดนะพี่ป๋อง
อืม ครับ
เจอ อาจารย์ ผู้ชาย
เออ
กำลังเหมือนกับว่าเหมือนเอามีดหรือว่าอะไรหั
อืมหือ่
นผู้หญิงคนเนี้ย
เหรอ
ใช่พี่ป๋อง
โอ้โฮอืม
หั่น แล้วเลือดพุ่งเต็มแล้วแต่ผู้หญิงคนเนี้ย
อ้อ
ขอความช่วยเหลือแต่ว่าอาจารย์เนี่ยหน้านี่เละข้างหนึ่ง
อ้อ อ้อ อ้อ
หน้าเละข้างหนึ่ง
โอ้โฮโอ้โฮ
หลังจากนั้นที่มันเจอเสร็จปุ๊บอาจารย์พอมองว่ามึงจะมายุ่งใช่ไหม
อืม อ้อ
มันยกพนมมือเสร็จปุ๊บ
อ้อ
มันสลบแล้วมันไม่รู้เรื่องอีกเลยจนพวกผมมา
เหรอ โอ้โฮ อื้อฮือพง โอ้โฮ
และทีนี้อาจารย์อุทัยเลยบอกว่า ผมจะเล่าอะไรคุณให้ฟังตอนนี้คุณจำได้ไหมคุณเอาไปทิ้งไว้ไหน
อ้อ ครับผืนนั้นน่ะเออคนไหนเอาไปทิ้งอะ
ผืนนั้น คือเจ้าของเนี่ยครับเอาไปทิ้งอะพี่ป๋อง
อ้าวแล้วพงไปทิ้งที่ไหนอะ
มันไปทิ้งที่กองไฟที่ผมสุมเมื่อวานแล้ว วันก่อนหน้านั้นแหละ
อ๋อวันก่อนหน้าที่มีสุมกองไฟอะนะ
ที่รื้อออกมาใช่ครับผม
อาเอาไปทิ้งตรงนั้นเหรอ
ใช่ครับผมคือทิ้งไปเผาหมดแล้ว
อ้าวมันก็ไหม้หมดแล้วสิ
ก็ไม่หมดแล้วครับพี่ป๋อง
อ้าวแล้วทำยังไงอะปลดปล่อยเขามาแล้วอะ
ก็ถือบางอ้อเลยคราวนี้
อา
อาจารย์อุทัยว่าเอางี้พวกคุณผมจะเล่าอะไรพวกคุณให้ฟังว่ามันเป็นอะไร
อา ครับ
คือเรื่องนี้มันเกิดเมื่อ 2-3 ปีก่อนเนี่ย
อืม
อาจารย์คนเนี้ย แกมีแฟน
ครับ
ที่ห่างกันนิดนึง
อา
แกก็ส่งแฟนคนนี้เรียนที่ราชภัฏมหาลัยแห่งหนึ่งอยู่ตรงใกล้ๆจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นแหละ
ครับ อืม อืม
แล้วนี่เด็กคนนี้ไปอยู่ปีสอง
ครับ
หรือว่าปีหนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมีโครงการฝึกสอน
อา อา
เพราะเขาเรียนครู
ครับครับ
นาฏศิลป์ ทางอาจารย์คนเนี้ยเขาเป็นครูช่างสอนช่างสอนพวกวิชาช่าง
อื มๆ
ก็เลยให้มาลงที่โรงเรียนนี้
อืม
พอมาลงที่โรงเรียนนี้เสร็จปุ๊บแล้ว shop มันมีสอง shop อย่างที่ผมบอกพี่ป๋องใช่ไหม
อืมครับ
shop ติดกันมี shop พละด้วยใช่ไหมครับ
อา
ครูพละ คือเป็นครูหนุ่มเหมือนกัน
อืม
เกิดแอบชอบ
น้อง
กับผู้หญิงที่รินคนนี้น้องรินคนนี้
อ คน น้องรินอืม อืม
ก็แอบรักก็คือว่าคบกันแต่พี่ป๋อง
อืม
ธรรมดา แล้วนี้อาจารย์คนนี้จับได้
ครับ
วันที่จับได้คือนัดเคลียร์ใจกัน
อาสามรักสามเศร้า
รักสามเศร้าแกใช้ปืน
เออชายสองหญิงหนึ่งอืม
ใช่ครับแกใช้ปืนยิงอาจารย์คนนี้
อืมอืม
อาจารย์ที่ภาระแต่อาจารย์คนนี้ไม่ได้ตายนะครับแค่สาหัส
ครับ อา
แกสลบไปแต่
ครับ
แก ก็จะพา น้องนินเนี่ย
อา
มาที่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมาสอบแกเนี่ย
ครับ อืม
แกไม่ได้มาฆ่าทิ้งตรงนี้แล้วแกก็ยัด
โอ้โฮโอ้โฮ
ศพใส่กระเป๋าแล้วก็ลากไปที่บ้านพัก
โอ้โฮ
แกก็ผูกคอตายอยู่ตรงนั้น
เหรอโอ้โฮถึงว่าสิเด็กนักเรียนก็ดีภารโรงก็ดีคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดีไม่มีใครอยากเข้าไปตรงนั้น
ครับผม ใช่ครับผม
เออเออเออ
เรื่องนี้ถ้ารวมเรื่องนี้เป็น18 ปี18เกือบ20 ปีแล้วเกิดมา
ครับครับโอ้โห ผม
ถ้าเป็นสมัยนี้คงผมว่าคงน่าจะดังนะฮะพี่ป๋อง
เออมีข้อความเข้ามาเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมช่วยดูให้นิดนึงนะฮะคุณหนิงฮะ
ครับ
ส่งมาบอกว่าคุณกรณ์เมืองนนท์นะผมเด็กจังหารที่นั่นประวัติเยอะฮะเด็กต่างถิ่นโดนทุกราย
ครับ ครับ ใช่ครับ
เออนี่แล้วก็มีข้อความจากชายแดนนะโรงเรียนนี้นี่นี่นี่แถวโนนสวรรค์หรือเปล่าเคยไปรับจ้างทำอิฐมอญแถวนั้นจะมีดอนตะปูเยอะหมู่บ้าน
สังหาร ก่อนถึงครับก่อนถึง
นี่ไงแสดงว่าใกล้กันมากหมู่บ้านแถวนั้นส่วนมากเขาจะถือผีกัน
ใช่ครับผม
โรงงานอิฐมอญเยอะจริงว่ะฮะ
ครับ ใช่ครับผมอิฐมอนเลยที่ไหนจะเป็นอิฐมอนแล้วข้ามฝั่งไปเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์
เหรอ โอ้โหเนี่ยแสดงว่าคุณชายแดนก็ดีคุณกรก็ดีพอฟังเรื่องนี้ของคุณหนิงรู้เลยว่าน่าจะอยู่ในละแวกไหน
ครับผม
โอ้นั่นคือเหตุการณ์ที่เจอมาผมถึงว่าสิไม่เด็กมันมามันจะเอาน้ำมาเสิร์ฟมันไม่กล้าเดินเข้ามาเออใคร
ก็คือเรื่องนี้ผมก็ไม่อยากจะจำเท่าไหร่นะพี่ป๋องก็คือว่า ว่าเรื่องมันเกิดผ่านมาแล้วแล้วทีนี้เพื่อนผมว่าเฮ้ยผู้หญิงคนมาเข้าฝันกูว่าเขาไปเกิดแล้ว
อืม ครับ เหรอ
อ่าฮะ
ไปเกิดแล้วอืมคราวนี้ผมสงสัยว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ไปแล้วแล้วผ้ายันถ้ามันไหม้ไปแล้วเนี่ยแล้วยังไงเหมือนกับเราปลดปล่อยวิญญาณเขา
ใช่ เหมือนกับว่าเขาปลดปล่อยเขาออกมาพี่ป๋อง
ก็คือปลดปล่อยเขาเป็นอิสระถูกไหม
ใช่ครับผม
เหรอแล้วเพื่อนคุณพงษ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างอะ
ตอนมันเขาออกมาเสร็จปุ๊บอาจารย์ทางผอ.เลยบอกว่าให้ย้ายออกไปเดี๋ยวตรงนี้เคลียร์พื้นที่
อืม ครับ อาอา
ให้ย้ายออกไปก่อน
ครับ
แล้วทีนี้ตอนเช้าพวกผมก็เข้ามาเห็นอาจารย์เนี่ยเขาให้พระมาทำพิธีอีกรอบหนึ่งตรงที่ช็อป
อืมอืม
พวกผมเข้ามาลาอาจารย์เพราะว่าผมไปพักที่บ้านเต้ยหมดเลย
อาๆ ครับครับ
นะฮะ ใน
เออ
หมู่บ้านเต้ยหมดเลยที่ห่างเข้าไปกิโลนึงเนี่ย
อา ครับ อ้อแสดงว่าให้พวกเรากลับมาก่อนแล้วเขาก็ทำพิธีนิมนต์พระมา
นะครับ ใช่ครับ
ปัดเป่าแล้วก็ว่ากันไป
แต่ว่าอาจารย์อุทัยว่าคืนนั้นนอนไม่ได้เลย
อ้อทำไมอะ
หมาหอนและเสียงคนกรีดร้องทั้งคืน
เหรอ โอ้โฮ
อาจารย์ใครที่พัก
ครับ
ไม่รู้ว่าแกย้ายหรือยังนะฮะที่หมู่บ้านนั้นนะ
เออๆแล้วคนไหนนะที่จะพอเล่าเรื่องแล้วก็มีการถามว่าเจออะไรกันหรือยังเป็นไงนอนหลับกันสบายดีไหมใครคนนั้นน่ะ
น่าจะเป็นเมียของพันโลงนะ
เออแล้วเมียภารโรงเขายอมเล่าไหมตอนหลัง
ผมไม่ได้ถามนะพี่ป๋องว่าช่วงนั้นก็คือว่าก็มาคุยกันที่บ้านแม่เต้ยมาพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออๆ ครับ เออๆ เหรอครับเออแสดงว่าเมียภารโรงรู้
เพราะว่าเต้ยนี่เป็นลูกอบต.
เมียภารโรงรู้อยู่แล้วแต่ไม่ยอมบอกไม่ยอมเล่า
ใช่ครับ คือคนบ้านแถวนั้นเขารู้แล้วแต่ไม่มีใครบอกกลัวพวกผมกลัวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ครับเออก็คุณไปทำ
เพราะว่าผมไปก็ ทำความสะอาดทำอะไรเพราะว่าผมไปทำดีอ่ะพี่ป๋องก็ไม่คิดว่าจะเจอเรื่องแบบนี้
ไปทำดีแต่ไปทำตรงที่เขาไงเออนะครับมีข้อความหนึ่งครับ
<laughs> ก็ไม่น่าเชื่อ
จากคุณหนุ่มส่งมาบอกว่าทุกวันนี้ยังอยู่หรือเปล่าครับ
ครับ หมายถึงว่า
สถานที่นี้ทุกวันนี้ยังอยู่ไหม
ก็โรงเรียนเป็นโรงเรียนอยู่ครับเขายังเรียนกันอยู่นะ
ยังมีนะยังมีโรงเรียนอยู่นะมันผ่านมา 15ปี 18ปียังมีโรงเรียนอยู่นะ
ยังมีครับยังมีโรงเรียนอยู่ เขายังเรียนกันอยู่ครับผม
และช็อปก็ดีไอ้นั่นก็ดีบ้าน5-6หลังที่เล่ามาตอนต้นยังมีอยู่ไหม
ตอนนี้คือผมไม่แน่ใจนะครับเพราะผมผ่านมา15 ปีผมก็ไม่เคยเข้าไปอีกสักทีเลย
อืม ครับ อ้อๆก็เลยไม่แน่ใจว่ามีหรือไม่มีอืม
เพราะว่า พอผมเรียนอยู่กรุงเทพเพราะผมไปอาสาพัฒนาค
ครับ อ้อื
อเพื่อน
ครับ
เสนอมาว่าบ้านเขากันดารอย่างเงี้ยพวกผมก็ได้มา
อาโอ้โฮนะครับสนุกตื่นเต้นมากคุณหนิงเรื่องของคุณริน
ครับผม
นะพอยิ่งรู้ที่มาที่ไปนะเล่นเอาขนลุกเลยนะเอาล่ะครับขอบคุณมากครับคุณหนิงครับนะครับขออนุญาตบันทึกเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคุณหนิงนะเรื่องคุณรินนะ
ครับ ขอบคุณครับพี่ป๋อง ครับผม
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี
The Shock Music Award 2017 Present by Full Moon Drug 7.5%เติมความเข้มให้กับชีวิต
Gonna kill you.